心だけを殺して歌方君のようだ
พันธมิตร AF
ใช่
พูดถึงพันธมิตรใครไม่ชอบแต่ว่าผมชอบ
เอ้ยต๋องพูดอะไรออกมา
พันธมิตรนี่ดีมาก
เอ้ยเขาดีอะไร
เวลาเขาพากย์หนังจีนเนี่ยสนุกมากเลย
พูดซะใจหายเลย
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหม งง
แต๋ว อีตอแหล
ฮะมึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
อีเลว
ฮะมึงด่ากูเหรอ
มึงด่าตุ๊กตาหนูเจ๊
อ๋อไม่เป็นไร
หูอย่าหาเรื่องดิอีสัตว์
อ๋อมึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละ
ผมจะบอกให้นะว่า ผู้หญิงสมัยนี้เนอะ
อยากจะกลืนกิน
สวยแต่รูปจูบไม่หอมวันๆเอาแต่บ้าผู้ชาย
ฉันรักคุณ
ที่พูดได้ไม่เข้าหูเลยใช่ไหม
ในที่สุดพี่กับฉันก็อยู่ด้วยกันสองคนพี่เสร็จฉันแน่
แล้วที่ยืนหัวโดเนี่ยไม่ใช่คนหรือไง
คุณโนอื่นครับผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
เขาต้องพาฉันไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่เลยแต่ไปค่ะ
เฮ้ยวันนี้ทำไมเงียบเหงาเว้ย ไม่มีคงแม้แต่คงเร็วคงก็ไม่มียังแถมไม่มีหมาสักตัวเลย เฮ้ยเงียบเหงา บรรยากาศอย่างเงี้ยหน้าวิปัสสนาหมาก็ไม่มี เอาเฮ้ยมีหมานี่ว่ะ
なんだ。